ใบตอง ท้องใหญ่ใกล้คลอดแล้ว ไปไหนมานี่มา โอ้นี่ใบเตย ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แม่ไม่เอาไม่เอา แม่มาห้าม แม่มาห้ามบอกว่าอย่ากัดกัน แม่ห้ามอย่ากัดกันอย่ากัดกัน แม่ต้องคอยมาห้าม ถังทองเป็นตัวผู้ใบเตยเป็นตัวเมีย เลยไม่ค่อยถูกกันใช่ไหม หนูอยู่ดีๆก็มากัดหนูนะ หืม เปื้อนมอมแมมจังเลยพวกเองเนี่ยหืม ทำไมมอมกันขนาดนี้ ถังทองตัวแสบ นั่นแหละทีนี้ต้องได้อาบน้ำแล้วเนี่ย ชอบไปคุกดินใช่ไหม หืม ไม่เอาไม่เอาไม่กัดกันลูก หนุนแม่เองมาแล้วนุ่น <coughs> ใบตองอ้วนท้องแก่เลยไก่ละ ไก่ละ ไก่ละใบตอง อืม <laughs>